พามาชมของกินของทอดจ้า ตลาดสดสี่มุมเมืองครับผม นี่ขนมทอด เนื้อทอดเนื้อย่าง ขนมครับผม ขนมจีนปลา อันนี้คือปลาราดพริก น่ากินทั้งนั้นเลย คืออะไรอ่ะ อ๋อต้มแซ่บ ต้มขม ข้าวหมูทอด ครับ นี่นะครับ นี่เป็นโซนปลาทอดนะครับผม เค้กสวยๆ ซื้อแล้วค่ะ ไส้กรอกครับผม ผัดหมี่ วันนี้ของกินเยอะมากครับผม มีหลายอย่างมาก พามาชมกินตลาดนัดครับ โอเคจ้า ผัดของ ยำว่ะ
ยำอิหยังสลัด
นี่เขาเรียกว่ากุ้งแช่น้ำปลา
โต60
ใช่ไหม
เออ
นะครับ เดี๋ยวเราก็พามากินโรตี โรตีใส่ไข่กันนะครับ แมงทอดครับผม น่ากินมาก
ชิมได้นะครับ
เมนูแมลงทอดจ้า อันนี้เมนูแกงเห็ด ที่นี่ตลาดนัดสี่มุมเมืองครับผม ในตลาดเลยนะ เข้ามาในตลาดหน้าร้านดอกไม้ หน้าตลาดดอกไม้ มีหลายอย่างหลายของกินเพียบ คนก็ดูเยอะนะครับ ขนมไข่หงส์พี่น้อง ปลาหมึก หัวปลาหมึกหรือหางปลาหมึกวะ เอาวะ เมนูไก่ทอด ไก่ย่างนะครับ เอาหมูปิ้งนี่นะ วันนี้ของกินเยอะมากเลย เลือกไม่ถูกกันเลย นะครับ ทั้งขนมนมเนย พุทรา หมูทอดจ้า ตลาดผักเล็กๆด้วย
ไม่รู้ว่าที่น้องถืออยู่
นี่เมนูขนม เมนูมันฝรั่งทอด